ในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาบุคคลที่มีความสุขที่สุดเลยในวันในในโลกนี้นะแต่เขาเป็นชาวนรกบุคคลที่มีความสุขที่สุดอยู่บนโลกนี้แทบจะไม่มีความทุกข์ใดๆทั้งสิ้นอัลลอฮ์รู้ว่าใครตั้งแต่นบีอาดัมมาจนกระทั่งมนุษย์คนสุดท้ายของโลกเนี่ยอัลลอฮ์รู้ว่ามนุษย์คนไหนมันสุขที่สุดเลยใช้ชีวิตอย่างสุขสุขที่สุดเลยสุขแบบขั้นขีดสุดเลยอัลลอฮ์รู้ว่าเป็นใครแต่ถูกตัดสินเป็นชาวนรกนะเพราะฝ่าฝืนอัลลอฮ์ใช้ความสุขไปแบบที่ผมบอกใช้ความสุขไปฝ่าฝืนอัลลอฮ์ไอคนเนี่ยที่สุขที่สุดอัลลอฮ์จะเอาตัวมาในวันกิยามะฮ์และอัลลอฮ์ก็จะจุ่มเข้าไปในไฟนรกจุ่มซึบก็จุ่มแป๊บเดียวสภาพของจุ่มแป๊บเดียวไม่ใช่ค้างจุ่มแล้วเอาขึ้นมาอัลลอฮ์จะเอาคนที่สุขสบายที่สุดบนโลกใบนี้จุ่มไปในไฟนรกชั่วครู่แป๊บเดียวและเอาขึ้นมาและก็จะถามคนคนนี้ว่านี่อยู่บนโลกดุนยาเนี่ยเคยได้รับความสุขสบายอะไรไหมคำตอบที่เราคาดว่าน่าจะได้มันน่าจะตอบว่าโอ้โหสุขสุดๆเลยอัลลอฮ์จ๋าเปล่าไอ้นี่จะตอบว่าไม่เคยได้รับความสุขอะไรเลยแปลกไหมเพราะอะไรเพราะถูกไฟนรกแป๊บเดียวล้างความสุขหมดเลยจำไม่ได้แล้วว่าได้รับความสุขจุ่มไปในไฟนรกชั่วครู่ทำให้ลืมความสุขทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนที่สุขที่สุดบนดุนยาเลยนะแต่ถูกจุ่มไปในไฟนรกเนื่องจากฝ่าฝืนอัลลอฮ์สุขแล้วไม่ไม่ชุกรขอบคุณอัลลอฮ์มีความสุขแล้วไม่ชุกรขอบคุณอัลลอฮ์เนี่ยแล้วเป็นคนที่สุขที่สุดด้วยนะถูกจุ่มไปในไฟนรกแค่แป๊บเดียวลืมความสุขบนโลกดุนยาหมดเลยทั้งๆที่ตัวเองต้องเป็นคนแรกที่จะต้องนึกได้เพราะตัวเองสุขที่สุดแล้วแต่เปล่าเลยถูกจุ่มไปในไฟนรก แป๊บเดียวทำให้ลืมความสุขต่างๆที่ตัวเองเสวยมาดุนยาหมดเกลี้ยงเลยไม่เคยเลยก็ไม่เคยได้รับความสุขเลยขนาดนั้นเลยตอบและอัลลอฮ์ก็เอาชายอีกเอาคนอีกคนหนึ่งที่เป็นบุคคลที่มีความทุกข์ที่สุดไม่มีใครเกินแล้วคนนี้ตั้งแต่นบีอาดัมมายังคนสุดท้ายของโลกเนี่ยคนนี้ทุกข์สุดแล้วอัลลอฮ์ทดสอบมากสุดแล้วนะครับถูกทดสอบมากมากที่สุดเลยในบรรดามนุษย์ทั้งหลายสยชาติแต่เขาเป็นชาวสวรรค์เขาเป็นชาวสวรรค์นะและอัลลอฮ์ก็เอาเขาจุ่มไปในสวรรค์สวรรค์นะแป๊บเดียวและอัลลอฮ์ก็ถามว่าอยู่บนดุนยานี่เคยทุกข์ยากอะไรไหมความสุขในสวรรค์ชั่วครู่เนี่ยนะทำให้คนที่ทุกข์ที่สุดในดุนยาเนี่ยลืมความทุกข์ตัวเองหมดเลยเพราะได้รับความสุขในสวรรค์แป๊บเดียวนะลบล้างความจำที่ตัวเองทุกข์มาทั้งหมดบนดุนยาตอบอัลลอฮ์ไปว่าฉันไม่เคยได้รับความทุกข์อะไรเลยบนดุนยาคิดดูกันแล้วกันนี่แป๊บเดียวนะนี่ถ้าได้เข้าสวรรค์กันไม่ต้องออกกันแล้วนี่จะขนาดไหน